ก่อนจะรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่อาร์มด้วยนะครับผมสนับสนุนช่อง CatZGamer ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปง่ายๆนะครับด้วยการกดติดตามและกดไลค์ให้ช่องพี่อาร์มนะครับโอเคครับถ้าเกิดกดติดตามกันแล้วเนี่ยก็เชิญชมคลิปได้เลยนะครับผมสวัสดีครับผมอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นภารกิจที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินเลยนะครับจัดไปภารกิจที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเราจะต้องเจอกับการตั้งรับอันสุดยอดนะครับ Huge Defense นั่นเองนะกองกำลังตั้งรับที่มหาศาลเราต้องทำการ Build Up นะครับแล้วก็หมายถึง Build Up นี่ก็คือหมายถึงสร้างกองทัพนั่นเองแล้วก็ทำการตีฝ่าวงล้อมออกไปนะครับก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน เราสามารถที่จะเลือกบังคับได้ unit ทุกประเภทเลยนะครับผมอ่ะไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินครับไปเขาจะตั้งรับอย่างเดียวนะไม่บุกมานะครับเพราะฉะนั้นเรามีเวลาในการที่จะเก็บแร่แบบมากมายเลยทีเดียวนะครับอ่ะคนเก็บแร่ก็เก็บไปกองทัพที่พี่อาร์มคิดว่าจะใช้ฝ่าทะลวงเข้าไปนะครับไม่เป็นคนยักษ์ก็เป็นจอมเวทนี่แหละเพราะว่าเขาโจมตีแบบ Area of Effect นั่นเอง Area of Effect นี่คือการโจมตีแบบเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามนี้เสียหลักหกล้มนั่นเองนะซึ่งนั่นเป็นอะไรที่ดีมากในการที่จะไปเจอกองทัพที่มีปริมาณมหาศาลนะครับแต่ตอนนี้เราต้องคุมคนขุดแร่ก่อนเพื่อที่เราจะได้เก็บแร่ได้ไวๆนั่นเองไปเหลือบดูเขาซะหน่อยเขาใช้กองทัพอะไร spearton แปดแล้วก็ swordwrath แปดนะครับมีอยู่สิบหกคนต้องชนะให้ได้ก่อนตะวันตกดินนะครับเพราะฉะนั้นรีบเอาจอมเวทออกมาเลยแบบด่วนๆซึ่งตอนนี้เราก็จะได้จอมเวทหนึ่งคนละจัดไปหนึ่งคนแจ่มๆครับจอมเวทหนึ่งคนยังไม่สามารถเอาชนะได้แน่นอนเราจำเป็นที่จะต้องมีจอมเวทอีกสักคนหนึ่งซึ่งพี่อาร์มเชื่อว่าตะวันน่าจะยังไม่ตกดินนะครับถ้าสร้างอีกสักคนหนึ่งนะอาจจะทันอาจจะทันลองดูครับเล่นแพ้เราก็แค่เล่นใหม่จัดมาอีกหนึ่งคนแจ่มๆครับเราจะมีจอมเวทสองคนซึ่งเป็นจอมเวทที่ไม่ได้มี skin อะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้อัพ skill อะไรมาด้วยเรียกได้ว่ามาแบบล้นๆเราควรจะเอาพวก swordwrath ไปด้วยนะเอาไปด้วยดีกว่าเพราะฉะนั้นเราจะมี swordwrath สี่คนแล้วก็มีไอจิ๋วสี่คนนะครับรวมเป็นแปดคนนั่นเองในขณะที่ฝั่งเขาตอนนี้ก็โอ้มีอยู่เท่าเดิมได้เปรียบอยู่แล้วครับจอมเวทสองคนนี้ต้านกองทัพได้มากมายเก่งอยู่แล้วจอมเวทไปลุยครับไปลุยเลยครับเดี๋ยวมันจะพระอาทิตย์ตกดินซะตอนนี้พระอาทิตย์ก็พระอาทิตย์ก็เกือบจะตกดินแล้วนะปึ้มไปก่อนหนึ่ง step ครับผมจัดไปแจมๆบึ้มเข้าไปอีกนั่นแหละอือหือฝั่งเขาฝั่งเขาถึกครับฝั่งเขาถึก spearton เยอะมากจอมเวทแค่สองคนจะไหวหรือเปล่าแต่เราก็จะทำการเสก swordwrath มาเรื่อยๆเอ้ยไม่ใช่เราจะเรียก swordwrath มาเรื่อยๆนะพร้อมกับเรียกไอ้จิ๋วมาเรื่อยๆนั่นเอง ไหวอยู่ไหวอยู่ นี่ไงเขาจะหมดละ เราก็บึ้มต่อไป ต่อให้ spearton จะอึดขนาดไหนครับ แต่เจอการโจมตีย้ำๆแบบนี้เนี่ยก็ยุบได้มียุบเหมือนกัน โอเค ลุย หมด เรียบร้อย ตีฐานได้เลยครับ แบบนี้ ไม่ต้องคิดมาก ปึ้มเข้าไป เราก็จะทำการเรียก swordwrath มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ใช้แต่ swordwrath อย่างเดียวเลย มาละ กองกำลังเสริมเข้ามาละอ๋อเสริมไม่เยอะ ไม่น่ากลัวเลยครับ อย่าเรียกว่ากองกำลังเสริมเลยดีกว่า ไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรให้กับการสู้รบเลยครับ โอเค เรียบร้อย จัดไป จบครับผมภารกิจที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ถือว่าไม่ยากครับ สบายๆ โอเค ต่อไปเป็นภารกิจที่ ยี่สิบแปด นะครับ ภารกิจนี้ยาก เราจะเจอกับ Blood Blade นะครับ swordwrath Thief เป็นเผ่า swordwrath ที่ใช้ skin อ่าใช้ดาบ Blood Blade อะ unit พวกนี้นะครับจะทำการโจมตีแบบแรงมากนะครับ มีพลังโจมตีที่แรงมาก เราสามารถควบคุม unit ได้ทุกแบบนั่นเองนะ การต่อสู้เป็นแบบ deathmatch นะครับ สร้างได้ทันทีเลย แล้วก็เริ่มต้นด้วยเงิน ห้าพัน เหรียญ ด่านนี้นะครับ ถ้าเกิดใช้ skin เนี่ย และอัพและอัพปกติเนี่ยจะชนะง่ายมาก แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้อัพไม่ได้อะไรนะ เพราะฉะนั้นการสู้รบมันจะต้องมี step นิดนึงนะครับ มันค่อนข้างที่จะต้องมี trick นะด่านนี้นะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับ ด่านนี้นะครับมันค่อนข้างจะต้องใช้ trick นิดนึงนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ เราสร้างยักษ์มาก่อนนะครับ แล้วก็สร้างจอมเวทนะครับมาสักสองคนนั่นเองนะ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ unit สู้รบ แล้วที่เหลือเนี่ยก็สร้างคนเก็บแร่มาอีกสี่คนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีคนเก็บแร่หกคน ที่ใช้หกคนเพราะว่าคนเก็บแร่เนี่ยอีกสองคนเนี่ยเขาจะมายืนตรงนี้แล้วขุดแร่ แล้วจะโดนพวก Blood Blade ตีนะครับ เอา Blood Blade มาแล้วนะครับผม อ่ะ เราจะบังคับจอมเวทไว้สักคนหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้พอ Blood Blade เข้ามาเราจะยิงแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็นี่เลยครับ ไปอยู่แนวหลังครับ คอยป้องกันจอมเวทอีกคนหนึ่งไว้นั่นเอง คือที่พี่อาร์มใช้วิธีนี้ที่ใช้ trick เนี้ยเพราะว่าพวกคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะคำนวณการโจมตีนะครับ จากจำนวน unit เรา ถ้า unit เราเยอะเขาจะ stack พวก Blood Blade พวกนี้เยอะมาก แล้วเขาจะโจมตีเราแบบโหดมากนะครับ เพราะฉะนั้นเรามี unit น้อยๆ ให้เขาค่อยๆโจมตีเราอ่ะดีที่สุด แล้วถ้าเขาถอยปุ๊บเนี่ยเราจะสร้างคนจอมเวทมาอีกคนหนึ่งเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขากำลังจะถอยละ ช่วงนี้ยื้อไว้ก่อน ช่วงนี้ยื้อไว้ก่อน โอเค ถอยยัง มาไหม มาไหม ไม่มาครับ ไม่มาก็ดีแล้วครับผม เดี๋ยวเขาจะบุกมาอีกระลอกหนึ่ง ให้ระลอกนี้เนี่ย เราต้องยันให้ได้ แล้วเขาจะมีกองกำลังเสริมมาอีกหนึ่งระลอก เนี่ยมาละมาละเอ้ยยังยังยังเดี๋ยวจะมีกำลังเสริมมาอีกหนึ่งระลอกนะครับ ตอนนี้เราเอาจอมเวทมาอีกสองคนเลย มาช่วยกันบึ้มนะครับ ช่วยกันสู้ตรงนี้ แล้วทีนี้เราจะสวนละ เราจะสวนตอนนี้เลย ยื้อให้อยู่ครับ ยื้อให้อยู่ ขออย่างเดียวยื้อให้อยู่ อย่าจอมเวทอย่าตายเยอะก็พอ ตอนนี้จอมเวทเรามีสี่แล้วไปครับ นี่ไงมากันละ กองกำลังเสริมของมันจะโหดมากนะครับ มันจะมากันเป็นชุดแบบนี้ คือมันไม่รอให้ป้อมเลือดหมดนะไอ้พวกเนี้ยมันนึกจะมามันก็มาเลยนะครับ ประมาณนั้น โอเค ตายกันหมดยัง ยัง ยังไม่หมด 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 เพราะฉะนั้นเราลุยแล้วครับ ซอสบาทไปเลย ไม่ต้องคิดมากตอนนี้ เรามีจอมเวทอยู่สี่คนครับ จอมเวทสี่คนนี้ก็จัดว่าโหดอยู่ กองทัพเขามีอยู่ประมาณสิบสองคน แต่กำลังเสริมมันไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้น ลุยได้ ตอนนี้ต้องรีบลุยครับ ต้องรีบเผด็จศึกนะตอนนี้ ถ้ายื้อไปกว่านี้เราจะแพ้นะครับ เพราะบัตรเบดอ่ะ มันตีแรงมาก ตีทีนึงนั่นนะดูดิจิ๋วโดนทีนึงห้าสิบกว่าครับผม แล้วเราต้องพยายามเรียก swordwrath ออกมาเรื่อยๆนะ ย้ำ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 เรียกไว้เลยครับ มันโหด แต่ถ้าเราเล่นแบบใช้ skin อ่ะ แล้วอัพอัพปกติอ่ะ ด่านนี้มันจะง่ายมาก <laughs> มันจะง่ายแบบ อือหือ ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเล่นไม่อัพไม่ skin นะ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีความยากในตัวหน่อย โอเค จบได้จบครับ รีบจบ อย่ารีรอครับ ด่านนี้ เสกไอจิ๋วได้รีบเสกครับ มันโหด เดี๋ยวกองกำลังเสริมมันก็จะมาละ มากันละ กองกำลังเสริมมาแล้วครับ เยอะมาก เยอะมาก โบเข้าไป แต่เรามีจอมเวทสี่คนน่ะ มันทะลวงมาไม่ได้หรอก จอมเวทเราโหดมาก โอเค จบครับ จบได้แล้วครับ เย่ เรียบร้อยครับผม ด่านนี้ step การเล่นมันต้องค่อนข้างจะเป๊ะนิดนึงนะ เนี่ยพี่อาร์มใช้เวลาแค่สามนาทีห้าสิบสองวินาทีเองครับ ก็จบแล้วนะครับ เรียกได้ว่าภารกิจของสัปดาห์นี้นะครับ สองภารกิจเนี่ยเป็นภารกิจแนว rush นะครับ ต้องรีบจบให้เร็วนั่นเองนะ เอาครับ และนี่ก็คือภารกิจที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ เล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม